สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็น เวลา หนึ่งทุ่มกว่าค่ะ มาแอบดูพี่มอสนอนค่ะ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าๆนะคะ มาฟังเสียงกรนของพี่มอสค่ะ ดูท่านอน ว้าย ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้ยหู หูนี่สุดยอดเลยนะนี่ ขนาดแม่แดงนะทำเบาๆมอสยังได้ยินเลย สุดยอดไปค่ะไป มารบกวนพี่มอนนอนเสร็จแล้วเรา นอนต่อลูกนอนต่อแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วบ๊ายบายจ้า